สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับซ่อมบอร์ดไฮโวลต์นะครับ2ตัวรวดเลยนะครับอีกตัวหนึ่งซ่อมยังไม่เสร็จนะครับตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วกำลังทดสอบโหลดอยู่เหมือนเดิมนะครับโหลด 1,000 วัตต์นะครับป้อนเข้า300 โวลต์นะครับนี่สายเวฟออกนะครับย้ำอีกทีถ้าเราป้อนเข้าแค่300 โวลต์ output ที่เป็น AC มันจะออกไม่ถึง220นะครับนะไอตัวเลขตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับสายเวฟตรงนู้นนะครับ มันจะออก200 โวลต์ต้นๆนะครับไม่ถึง220นะครับถ้าเราอยากให้ output มันถึง220นะครับ DC เราจะต้องป้อนอย่างน้อยๆ315 โวลต์หรือ320 โวลต์ขึ้นไปนะครับ AC ถึงจะออกมาได้ที่220 โวลต์นะครับนะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับตอนนี้ก็ test โหลดอยู่นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกอาการเสียนะครับแล้วก็แนวทางตรวจเช็คนะครับ คลิปนี้ผมเคยทำคลิปซ่อมเต็มมาแล้วนะครับบอร์ดลักษณะนี้นะมันรุ่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกันนะครับแค่ตัวหนึ่งวัตต์เยอะอีกตัวหนึ่งวัตต์น้อยนะครับตัวนี้เห็นบอกว่า 8K หรือ8กิโลวัตต์นะครับ8,000 วัตต์ตัวนี้เห็นบอกว่า 4K นะครับหรือว่า 4,000 วัตต์นะครับก็ครึ่งๆเห็นไหมลักษณะเดียวกันนะครับหน้าก็เจ้าเดียวกันนั่นแหละนะครับคนผลิตเจ้าเดียวกันนะครับบอร์ดได้ชุดเดียวกันนะครับเพียงแค่ไอตัวใหญ่มันก็เหมือนขนานมา2ชุดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับอาการก็คือ IGBT ช็อตนะครับนะก็เปลี่ยนเรียบร้อยทีนี้เมื่อ IGBT ช็อตแน่นอนนะครับชุดอื่นมันจะเสียตามไปด้วยนะครับนะ นั่นก็คือชุดไดนะครับเราจะมาวิเคราะห์ชุดไดนะครับ ชุดไดเสียนะครับก็จะเสียตั้งแต่ TR นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับเป็นชิปนะครับพวกนี้จะเสียนะครับนะให้เช็คดูด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับเมื่อเช็คจุดนี้เสร็จแล้วนะครับก็ ไปต่อที่ ชุด opto นะครับนี่นะครับ opto มี4ตัว4ชุดนะครับก็เช็ค opto ด้วยนะครับว่าเสียไหมถ้าเสียก็เปลี่ยนนะครับ ทีนี้เช็คไปเรื่อยๆนะครับว่าลามถึง CPU ไหมนะครับตัวนี้นะครับใช้ CPU ตัวเดียวกันกับบอร์ด EGS 002 นะครับก็คือ EG 8010 นะครับนะดูอีกทีว่าใช่ไหม ใช่ นะครับใช่นะ EG 8010 เพราะฉะนั้นนะครับถ้า CPU เสียถ้าหาไม่ได้นะครับสามารถไปถอดเอา CPU ตัวนี้นะครับจากบอร์ด EGS 002 มาใส่ได้นะครับเนื่องจากว่าซอฟต์แวร์มันตัวเดียวกันโปรแกรมตัวเดียวกันสามารถถอดมาใส่กันได้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อชุดไดถ้ามันช็อตขึ้นมานะครับจุดต่อมาที่อาจจะเสียได้ก็คือชุด supply นะครับซึ่งเสียบ่อยนะบอร์ดรุ่นนี้นะครับชุด supply เสียก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น IC นะครับ IC ขับหม้อแปลงโดยตรงนะครับ ตัวนี้มีทั้งไดมีทั้งภาค power อยู่ในตัวนะครับ ตัวนี้ก็เสียบ่อยนะครับ ถ้าไฟไม่ออกนะครับถ้าไฟไม่มีนะครับ ป้อนไฟเข้าวงจรแล้ว ถ้าไฟไม่มีให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับนะ ให้เช็คตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เช็คด้วยว่า R ขาดไหมนะครับ IC ตัวนี้ขับหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงนะครับ ก็ rectify ออกมาก็ ผ่าน ฟิลเตอร์ด้วย C นะครับ capa จุดนี้นะครับ วิธีเช็คก็ให้เราเช็คที่ขา capa ได้เลยนะครับ มันจะต้องมีไฟทุกชุดนะครับ จะกี่โวลต์ก็แล้วแต่นะครับนะไม่ต้องไปใส่ใจว่ามันจะกี่โวลต์ให้เราอนุมานเอาว่ามันควรที่จะมีโวลต์นะครับ เราก็วัดดูนะครับว่ามีไฟออกมาไหมนะครับ ถ้าตัวหนึ่งมีอีกตัวไม่มีนะครับ ก็อาจจะอนุมานได้ว่าไดโอดนะครับ ไดโอดอาจจะช็อตอาจจะขาดนะครับ หรือถ้าป้อนไฟแล้วมันกินกระแสนะครับ IC มีอาการร้อนนะครับ ก็ให้เราเช็คไดโอดนะครับ ว่าไดโอดช็อตอยู่ไหมนะครับ หรือถ้าไดโอดไม่ช็อตนะครับ ก็อาจจะมีภาคไดจุดใดจุดหนึ่งมันช็อตอยู่นะครับ นี่นะ มันจะต้องตรวจเช็คเป็น step เป็นลำดับตามนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า IGBT ช็อตก็ไปจับเปลี่ยนแค่ IGBT จบนะครับ บางทีมันไม่ใช่นะ บางทีเราจะต้องถอดไดแบบนี้ออกมาเช็คด้วยนะครับ ซึ่ง90%นะครับ เมื่อ IGBT ช็อตนะครับ ภาคไดมันจะมีปัญหาไปด้วยอยู่แล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่า มองข้ามนะครับชุดไดนะ มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าใครซ่อมงานมานะครับ ย้ำอีกทีตัวนี้นะครับ CPU ถ้ามันเสียก็ไปดึง CPU ถอด CPU จากบอร์ด EGS 002 มาใส่ได้นะครับ พอบอร์ดตัวนั้นก็ราคาถูก100กว่า 200 นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนถอดเอาแค่ CPU มาใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้นะรู้สึกจะไม่แน่ใจว่ามีขายไหม แต่ถ้ามีขายก็น่าจะหลายตังค์อยู่ เราจะไม่เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เราจะเปลี่ยนแค่ตัวที่ว่ามันเสียนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ภาคจ่ายไฟนะครับ ที่เสียบ่อยๆนะครับ ก็จะมีชุดไดนะครับ แล้วก็ภาคจ่ายไฟนะครับ IC ตัวนี้นะครับ บอกได้นะ เบอร์บอกได้นะ เดี๋ยว ผมดูเบอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้ IC Tiny นะครับไม่ใช่ Tiny สิเป็น ใช่นะครับ Tiny แหละ เป็น TNY 280 นะครับ TNY นะ 280 PN นะครับนะ จดเบอร์ไว้ก็ได้นะครับ เผื่อใครอาจจะได้ซ่อมนะตัวนี้นะครับ ผมก็มี IC ตัวนี้อยู่spare ไว้อยู่แค่ไม่กี่สิบตัวนะครับ ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ ผมไม่แบ่งนะ เพราะว่าผม กว่าตุนไว้มีจำนวนจำกัดนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่จะส่งงานมาซ่อมก็ส่งมาได้นะครับ ถ้าไม่รีบช่วงนี้งานแน่นมากๆเลยนะครับ อาจจะมี ความล่าช้าบ้างนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจส่งงานมาซ่อมกับเรานะครับ สวัสดีครับ